สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ อีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง มาในสีเขียวเหนียวซับนะ มากับชุดสีเขียวเหนียวซับ แล้วก็มากับหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นแรนดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ คุณสามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ในไลฟ์นี้กับหัวข้อข่าวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วัน ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วัน คุณทิติรัตน์สวัสดีค่ะ ใครมาเจอไลฟ์นี้พอดีนะคะ สัญญาณชัดเจนนะคะ ฝากพิมพ์ เก้าเก้าเก้า นะคะ ส่งสัญญาณกันนิดนึงนะ ใครที่เข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจนพิมพ์ เก้าเก้าเก้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ที่เปิดมาเจอกันวันนี้นะคะมาเจอหน้าค่าตากันเช่นเคยนะคะ กับสถานีแห่งการสแกนจิตสแกนใจตัวตนของเรานะคะ ยินดีต้อนรับยามเย็นนะคะ คุณทิติรัตน์สวัสดีค่ะ พิมพ์ เก้าเก้า ชัดเจนเนาะ คุณประมวล คุณชาชา คุณดวงทิพย์ใช่ไหมคะ คุณดำรงนะคะ คุณกุ้ง คุณสุพจน์นะคะ คุณไพรัตน์ใช่ไหม คุณนพสิน คุณปิยดล อ่านไม่ถูกขออภัยนะคะ ถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยนะคะ ถ้าขานชื่อไม่ถูกขออภัยนะ ยินดีต้อนรับยามเย็นนะคะ เรามาเช็คดวงกันนิดนึงว่าเราจะมีข่าวดีอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก เก้า วัน พรหมลิขิตคงบาง สวัสดีค่ะ ก็แค่คนธรรมดา คุณทิฟฟี่ คุณมณีวัน คุณมณีวันนะคะ คุณมนตรา ยินดีต้อนรับคุณปริชาติ คุณสำเนียง คุณสมฤดี คุณนริศรา ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีน้องใบเตยคนสวย พี่มาลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องใบเตย คุณกัลยาณินใช่ไหมคะ คุณเติ้ล คุณสกายแรปเปอร์ คุณจันทิพย์ คุณกัญชยาพันธ์ คุณประพันธ์ คุณประจวบนะคะ คุณแสงจันทร์ หนุมานน้อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยค่ะ เจอกันยามเย็นวันนี้นะคะ อ่ะแชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อนอันดับแรกนะคะ เราเช็คเสียงตัวเองก่อนว่าสัญญาณชัดไหม เราจะได้ไปถูกทางเนาะ มาดูข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก เก้า วันนะคะ เราจะได้ไปถูกทางเนาะ ทางเนาะ โอเค ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนค่ะ คุณวรนุชมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก เก้า วันนะคะ เราก็จะไปดูก่อนว่า พลังงานณเวลานี้นะคะ ที่คุณมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้นะคะ หรือวันนี้ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะช่วงไหน เวลาไหนก็ดีที่คุณมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้หรือคลิปนี้เนี่ย energy พลังงานหรือความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไง ใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูพลังงานเราก่อนว่าเราเป็นยังไงนะคะ พลังงานและความรู้สึกของเราเป็นยังไง คุณนิรันดร์สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้พยากรณ์ให้คุณนิรันดร์เลยเดี๋ยวจะส่งไฟล์เสียงให้นะคะ คิวใครที่ใบเตยยังไม่ตอบก็ทักแชทซ้ำได้เลยนะคะ ทั้งแชทเพจทั้งไลน์นะคะ ตอบช้านิดนึงขออภัยด้วยนะคะ อ่าขอดูพลังงานคุณนิดนึงนะคะว่าพลังงานตอนที่คุณมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้หรือคลิปนี้เนี่ย พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ขอห้าใบนะ เพื่อเช็คว่าเราจูนกันติดนะคะ จูนกันติดไหม ขอห้าใบนะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นสามถ้วย กินดีอยู่ดีและมีความสุขนะคะ เออ บางคนใส่เสื้อสีเขียว ใส่เสื้อสีแดง ใส่เสื้อสีม่วงสีขาวนะคะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับสีเสื้อเนี่ย เออนะ ช่วงนี้นะคะ กินหรูอยู่สบายมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ The World ขึ้นมานะคะ ได้เจอเพื่อนฝูง ได้เจอมิตรสหายนะคะ ได้ไปในสถานที่ที่แปลกใหม่ แปลกหูแปลกตา มีอะไรอีก มีอะไรอีก ขึ้นมาเป็น King เหรียญนะคะ King of Wheel อุ๊ย ดูดีเลยนะคะ ดูร่ำรวยและสวยงามนะคะ ดูดูรวยนะนะ ช่วงนี้ดูมีตังค์ราศีคนรวยจับแล้วนะคะ ราศีเศรษฐีนี ราศีเศรษฐีจับแล้วนะคะ Justice ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบขึ้นมา บางคนเพิ่งผ่านการเดินทางระยะใกล้ระยะไกลมานะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนาะ เออ ถือว่าพลังงานเราดีอยู่ไม่ได้ toxic อะไรนะคะ วันนี้ใส่เสื้อสีแดง อุ๊ยปังนะเนี่ย เออ เสื้อสีแดงสีขาวสีเขียว สีม่วง สีน้ำเงินเด้อ มีใครใส่เสื้อสีนี้อยู่หรือเปล่า แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่มีความหวัง อืม เป็นพลังงานของคนที่มีความหวัง มีความมุ่งมั่น มีความ เอ่อ เหมือนได้เจอเพื่อนอะได้เจอ ได้เจอมิตรใหม่ก็ได้ มิตรเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าได้ไปในสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาแปลกใหม่นะคะ ช่วงนี้ราศีจับนะ อย่างที่บอกไปดูดี ดูมีสง่าราศีดูรวยนะคะ ดูมีเงินมีทองนะคะ เออ นะ มีใครอยู่ในลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำไหมคะ ราศีตุล ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินนะคะ ช่วงนี้ไม่ hurt ไม่เศร้า วิสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวใจ ใส่สีแดงใส่สีม่วงค่ะ เนี่ยใจตรงกัน <laughs> แม่ตั้งแต่สีเสื้อเลยค่ะใส่สีแดงนั่นแหละนั่นแหละนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่งคั่งความมั่นคงความร่ำรวยความอยู่ดีมีสุข ใส่ชุดขาวเตรียมตัวสวดมนต์สาธุ อนุโมทนาบุญนะคะในทุกๆความดีใบเตยเพิ่งสวดมนต์เสร็จสวดมนต์สวดมนต์เสร็จเมื่อกี้ก็เลยมานั่งพยากรณ์ต่อนะคะเออนะคะสวดมนต์เสร็จพอดีใครที่จะไปสวดมนต์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะใส่เสื้อเขียวเหมือนหมอเตยเลยค่ะธาตุลมใกล้คลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้คลอดง่ายๆนะคะขอให้เป็นอภิชาตบุตรขอให้น้องเลี้ยงง่ายๆคลอดง่ายๆนะสีแดงค่ะสีเขียวค่ะอุ้ย มีคนใส่เสื้อสีเขียวเหมือนใบเตยหลายคนเลยนะเนี่ยพลังงานเราดีค่ะวันนี้นะคะมีความเอ่อมีความฝันมีจินตนาการมีการใช้ไอเดียในการหาเงินหาทองมีเงินมีทองไหลเข้ามาสะพัดอยู่นะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นช่วงที่ฐานการเงินของเราเนี่ยเริ่มดีขึ้นเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะโอเคถ้าพลังงานเราดีแล้วนะคะเราก็จะไปดูต่อนะคะว่า เพื่อนๆเนี่ยนะคะจะมีข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเก้าวันนะมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้ไม่บังเอิญแน่นอนนะคะเก้าวันที่จะถึงนี้จะมีข่าวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างพลังงานเราดีแล้วนะคะพลังงานเราดีแล้วตอนนี้นะคะความคิดดีแล้วชุดความคิดที่มีอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วนะคะการทำความดีหรือการปฏิบัติตัวตอนนี้ก็ดีแล้วนะคะถือว่ามาถูกทางทีนี้พลังงานเราดีแล้วเราไปดูต่อว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร เก้าวันเนี่ยนับไปอีกเก้าวันนะเข้ามาเจอคลิปนี้ตอนไหนก็นับไปอีกเก้าวันนะคะ เมื่อกี้มีคนมาเปิดไฟให้สว่างไสวทีเดียวนะคะชุดเขียวก็เลยเขียวไปอีกนะคะดีใจจังค่ะเจอหมอใบเตยไลฟ์สดตรงกับวันเกิดพอดีขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday to you อ่าเรามาดูกันนิดนึงนะคะอืม ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะจะมีข่าวดีอะไรเข้ามานะคะ ขอห้าใบแรกก่อนก็แล้วกัน ห้าใบแรกนะคะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเก้าวัน อุ๊ย ไพ่ใบเดิมเหรออุ๊ยงงมากเลยนะคะ The World นะคะ The World โอเค เด็กดาบนะคะใบต่อมา ราชินีไม้นะคะ แล้วก็มีเก้าดาบ แล้วก็มีสี่เอ้ยห้าถ้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องเก่าๆที่เราจะต้องไปเคลียร์และสะสาง เพิ่งเจออุบัติเหตุหนักไปเมื่อสามวันนี่เองค่ะ โอ้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ โอเคละค่ะ ประเด็นแรกเก้าดาบกับห้าถ้วยเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่เราจะได้เคลียร์เรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆในชีวิตนะคะ ความค้างคาใจบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในหัวเรานะคะ เรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเราจะต้องจัดการเราจะต้องสะสาง อุปสรรคปัญหา ความสัมพันธ์ การงานที่เป็นปัญหาเก่าๆ หรือนะคะเรื่องค้างคาใจบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเคลียร์มันให้ให้สิ้นสุด คุณไม่อยากให้มันคาราคาซัง หรือว่าคุณไม่อยากให้ความรู้สึกเนี้ยมันติดไปกับคุณนานๆนะคะ สวัสดีค่ะมาช้าไหมคะท่านค่ะเออคุณตุ๊กตาสวัสดีค่ะ เรื่องที่คุณจะได้เคลียร์เนี่ยเป็นเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้น เคลียร์แล้วชีวิตจะดีนะคะ จะรู้สึกสบายใจจะรู้สึกโล่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวรักครั้งเก่าที่คุณเจ็บซ้ำๆคุณผิดหวังซ้ำๆคุณเครียดซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆคุณเสียใจกับเรื่องเดิมๆคุณมีโอกาสได้เคลียร์เรื่องนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่เห็นไหมคะ มีความสุข มีความสมหวัง มีความสง่าผ่าเผย เอาเป็นว่าเราจะปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจมาตั้งแต่อดีต เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันติดค้าง มันเป็นอะไรที่มันค้างคามานาน เราจะได้เคลียร์เรื่องนี้นะคะ เห็นดาวไหมคะแม่หมอ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ เพิ่งเห็น <laughs> ในแอปมันไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวต้องดูในนี้ คุณดาว สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณสราสารสวัสดีนะคะสารสวัสดี พี่สารสวัสดีใช่ไหมคะ <laughs> อ่านชื่อกี่ครั้งก็ไม่ถูก ขอบคุณนะคะ มาช้าแต่มานะ มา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 โอเค เอาเป็นว่าความมีสง่าราศีและความเฉิดฉายนะคะ ความแบบว่ามีออร่าเนี่ยมันบังเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆนะคะ จุดดำในใจหรือว่า อุปสรรคบางอย่างนะคะ ที่ คุณยังไม่ได้เคลียร์มันหรือยังไม่ได้ปลดล็อกมันนะคะ ถ้าคุณได้เคลียร์ถ้าคุณได้ปลดล็อกเรื่องนี้เนี่ย คุณจะสบายใจขึ้น คุณจะมีพลังงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วเหมือนพอใจเราโล่งใจเราเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วเนี่ยโชคดีข่าวดีมันจะไหลเข้ามาอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัญหาที่มันค้างคาถูกสะสางถูกแก้ไขทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรู้และข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ มีโอกาสดีๆนะคะที่เราจะได้แก้ไขปัญหาเก่าๆที่ค้างคาเนาะแล้วจะเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นะคะ Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากชีวิตเจอเรื่องหนักๆมาเจอความเสียใจมาเยอะแยะมากมายนะคะเจออะไรที่มันถาโถมเข้ามาเจ็บปวดรวดร้าวเข้ามาเนี่ยเหมือนเราจะเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นวัคซีนเปลี่ยนความเจ็บปวดนะคะเป็นอะไรที่มันเป็นเกราะคุ้มกันเกราะคุ้มภัยสิ่งที่จะเข้ามาทำร้ายเราเนี่ยคือมาทำร้ายเราไม่ได้ศัตรูหมู่มารอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยถูกขจัดออกไป ถูกขจัดออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆที่ตัวคุณเองเนี่ยจะมีพลังงานที่เข้มแข็งนะคะพลังงานที่สดใสพลังงานที่เข้มแข็งที่คุณมีเนี่ยมันสามารถสร้างนะคะความมหัศจรรย์ให้กับตัวคุณได้แล้วข่าวดีๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับคุณแค่เก้าวันค่ะมันเกิดขึ้นกับคุณได้ในทุกๆวันนะคะ ดาวอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็ทักแชทได้เลยนะคะค่าครูตามตามกำลังทรัพย์ขอบคุณสองร้อยสองท่านที่เข้ามาดูดวงในวันนี้ด้วยนะคะ โอเคเห็นไหม ถ้าเราเคยคิดว่า ชาตินี้เราคงไม่เจอหรอกรักแท้ชาตินี้เราคงไม่เจอหรอก โซเมทหรือคู่ที่แท้จริงของเราเราคงไม่ได้อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่แบบว่า มั่นคงหรอกเราเจ็บปวดเราเสียใจซ้ำๆเนี่ยเราเจ็บซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันติดค้างมันเป็น เอ่อเหมือนกรรมหรือวิบากกรรมอะไรก็ดีที่เราเคยรู้สึกแบบนี้นะคะ คืออะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกแบบนี้คุณจะต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ ปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดเสียใจแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะอนุญาตให้ตัวของเราเองนะคะอนุญาตให้ตัวของเราเองเนี่ย ได้เจอกับรักแท้ได้แล้วตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป อนุญาตให้เราร่ำรวยอนุญาตให้เรามีความสุขและอนุญาตให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่โชคดีๆทุกๆเช้าพูดกับตัวเองค่ะพูดอะไรที่เป็นเป็นประโยคดีๆเป็นประโยคในด้านบวกๆจงพูด ยิ้มให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเห็นไหมคะสองถ้วยจะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่ที่ดีเจอรักแท้นะคะมีความสดใสเข้ามานะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเรื่องเก่าๆที่ค้างคาจะถูกสะสางจะถูกแก้ไขให้ลงตัวให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฟังนะคะเห็นไหมคะผลผลิตผลตอบแทนขึ้นมาเป็นการผลิดอกออกผลนะคะเห็นไหมคะรูปผู้ชายที่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงดินเนาะแล้วก็มีศัตรูพืชที่เป็นอีกาที่จะมาจิกเมล็ดพันธุ์นะคะแต่ว่าต้นพืชของเขาก็เติบโตก็สวยงามค่ะเป็นเหรียญที่กำลังโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะเหรียญที่โผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ยเปรียบเสมือนชีวิตของเราค่ะเมล็ดพันธุ์อะไรก็ดีที่เราหว่านลงไปในพื้นดินหรือหว่านเข้าไปในจิตสำนึกของเราจิตใต้สำนึกของเราหรือแม้แต่ความคิดของเรานะคะเรื่องที่เราใส่เข้าไปในหัวเราทุกๆวัน นะเรื่องที่เราเอาใส่เข้าไปในใจของเราทุกๆวันเนี่ยเนี่ย มันเป็นผลผลิตที่มันกำลังโผล่ออกมาจากดินแบบนี้ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆที่คุณเสพในทุกๆวันชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนและในขณะเดียวกันถ้าคุณแต่เสพไปเสพแต่สิ่งลบๆนะคะอยู่ในสังคมที่ toxic นะคุณก็จะเจอกับศัตรูพืชที่เป็นเหมือนอีกาที่มาคอยจิกกัดเมล็ดพันธุ์ของคุณเนี่ยนะคะทำให้เมล็ดพันธุ์ของคุณมันเสียหายแล้วมันไม่เติบโตเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณฟังสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณดูในทุกๆวันเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวตนจริงๆของคุณในอนาคตไม่เกินห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่า สิ่งที่คุณคิดจะกลายเป็นเรื่องจริงนะคะไม่ช้าก็เร็วนะสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูดกับตัวเองสิ่งที่เราคิดกับตัวเองเนี่ยไม่ช้าก็เร็วห้าปีสามปีสองปีหนึ่งปีมันจะเกิดเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองก่อนว่าเราพูดกับตัวเองแบบไหน เรามีทัศนคติหรือความคิดกับตัวเองยังไงเรามองภาพตัวเองแบบไหนเรามองว่าเราเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆหรือเปล่าหรือเรามองว่าเราไม่คู่ควรกับใครเลยหรือเรามองว่าเราเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยเราเป็นคนที่ไม่เจอรักแท้หรอกถ้าเราถ้าเรามองตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะไปดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่คู่ควรเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้การตั้งคำถามหรือการพูดกับตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญพูดกับตัวเองแบบไหนคิดกับตัวเองยังไงมองตัวเองยังไงมันสะท้อนตัวเรานะคะมันสะท้อนเป็นตัวตนของเราทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องกลับไปทบทวนคือ กลับไปดูใหม่ว่าเราคิดกับตัวเองยังไงเรารู้สึกกับตัวเองยังไงเราพูดกับตัวเองแบบไหนแล้วในแต่ละวันเราฟังอะไรเราพูดอะไรเราคิดอะไรบ้าง นี่แหละนะคะมันจะเป็นผล จากสิ่งที่เราคิดจากสิ่งที่เราเสพจากสิ่งที่เราดูเราฟังจากสิ่งที่เราปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆชีวิตดีๆของคุณคุณรังสรรค์คุณเนรมิตให้มันเกิดเป็นสิ่งที่มันดีได้เป็นความสำเร็จในชีวิตได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปรอคอยโชคชะตารอคอยฟ้าฝนดินฟ้าอากาศต่างๆนะคะ อืมหกคทาขึ้นมาความสำเร็จการเฉลิมฉลองในอีกเก้าวันทำอะไรอยู่โปรเจกต์ไหนงานอะไรสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดเลยนะคะเงินก็ไหลเข้าบัญชีรัวๆใครมีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์นะขอเปิดเพิ่มนะ ขึ้นมาเป็น The Moon ยังไม่เคลียร์ ใครมีประเด็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าประเด็นความสัมพันธ์ทะเลาะเบาะแว้งอยากเลิกลาหย่าร้างใครมีประเด็นเรื่องของความคลุมเครือในความสัมพันธ์นะ เดินหน้าสองถอยหลังสามก็ต้องบอกว่ายังไม่เคลียร์นะในเก้าวันนี้ คิดค่ะไหว้เช้าเย็นคิดบวกให้ตัวเองเยี่ยมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์สิ่งที่เราจะต้องไปทำเพิ่มคืออะไรคะทำใจสบายๆค่ะ พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ไปอยู่กับคนที่เขาคิดบวก ไปขอคำแนะนำไปขอคำปรึกษาคนที่เขาสามารถที่จะให้กำลังใจให้กับตัวเราได้อะคืออย่าไป toxic อย่าไปเศร้าเลยนะเนี่ย The Moon เนี่ยเศร้าไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นพยายามโฟกัสพลังงานดีๆ แล้วแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองนะคะ เรื่องเงินในเก้าวันนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งไม้ เงินกับงานมาคู่กันค่ะ งานมาเงินก็มาเงินก็เดินนะคะอ่าอาจจะมีประเด็นเรื่องหนี้สินเข้ามาให้ได้เคลียร์บ้าง แต่การเงินการทองของคุณยังดีอยู่นะคะ ใช้จ่ายคล่องมือคล่องตัว ในเก้าวันนี้การเงินคล่องตัว การเงินคล่องมือค่ะ การงานก็ถือว่าราบรื่นลงตัวนะ เป็นไปตามแผนเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ เพราะฉะนั้นในเก้าวันนี้เนี่ยในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะเริ่มเข้าที่เข้าทางจะเริ่มลงตัวนะคะ ก็เดี๋ยวขอคำคำแนะนำแล้วก็ขอข้อสรุปเพิ่มนะคะ ก่อนจะจบคำทำนายนะ อืมขึ้นมาเป็นเดทบางเรื่องต้องจบนะคะ อัศวินดาบแต่อย่าใจร้อนนะ ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของเวลานะจ๊ะ อย่าไปเร่งรัด อย่าไปรีบบ่มนะคะแปดดาบเดี๋ยวการสะสางปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเกิดขึ้นขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ เข้ามาฟังไลฟ์นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยใครที่จะสวดมนต์นะคะก็แนะนำนะให้สวดมหาจักรพรรดิตามกำลังวันนะคะสวดพระคาถาเงินล้านเก้าจบบูชาพระศิวลีเสริมเพิ่มเติมนะใครที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจอะไรอยู่สวดบูชาพระศิวลีขอโชคขอลาภพระอุปคุตด้วยอันนี้จะมีโชคนะคะ ช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาใบเตยเพิ่งไปไปโซนนครพนมมาไปเที่ยวนครพนมไปจังหวัดนครพนมนะคะไปทำบุญไปไหว้พระธาตุ แล้วก็ ไปขอพร ขอพรให้พี่ๆในเพจเนี่ยแหละนะคะมีความสุขมีความสบายใจพี่ๆในเพจใน Facebook นะคะใน YouTube ก็ดีนะคะใครมีโอกาสได้เข้ามาฟังก็ขอให้บุญหนุนนำนะเจออุปสรรคปัญหาอยู่ขอให้คลี่คลายนะคะขอให้มีโชคดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้มีข่าวดีนะคะเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันเพิ่งไปนครพนมมานะคะเพิ่งกลับมาถึงนี่แหละนะคะก็มาไลฟ์เลยนะคะแล้วก็ใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะสำหรับคนที่อยากจะดูดวงก็เอาคนที่สะดวกรอนะคะเพราะว่าใบเตยติดงานประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใบเตยจะไม่ค่อยได้ดูนะคะก็คือดูก็คือช่วงดึกช่วงเย็นเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นใครอยากดูดวงสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ทั้งโทรทั้งพิมพ์ก็ตามกำลังทรัพย์เหมือนเดิมนะคะยอดส่วนหนึ่งก็แบ่งไปทำบุญเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใครสนใจตะกรุดน้องแหวนเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมในเพจนะคะแล้วก็สามารถกดสั่งได้สำหรับคนที่อยากจะใส่เสริมดวงนะคะอย่างที่ใบเตยใส่อยู่ก็จะเป็นพระพิฆเนศแล้วก็พระแม่ลักษมีอันนี้ก็จะเสริมเรื่องการงานแล้วก็เรื่องของความรัก พระแม่ลักษมีก็จะเสริมเรื่องความรักองค์พ่อพระพิฆเนศเสริมเรื่องความสำเร็จเรื่องการงานนะคะอันนี้จะออกแบบตามวันเกิด นี่อันนี้สำหรับชาวธาตุน้ำเนาะใบเตยเป็นคนธาตุน้ำก็จะใส่สีประมาณนี้โทนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์นะคะอันนี้ก็ใส่เสริมได้ ใครที่อยากได้กำไลหินล้วนนะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้เช่นกันนะคะ เราสร้างพระศิวลีค่ะหนึ่งองค์ อนุโมทนาสาธุนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีความสุข เจอกับใบเตยในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ก็รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ เก้าเก้าเก้า นะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคดีและมีแต่ความสุขความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันเข้าไปดูคลิปเต็มได้ในในคลิป YouTube เป็น Pick a Card นะคะ ใครที่จะเข้ามาดู random ก็ติดตามกันได้ในเพจ คลิปสั้นๆ เข้าไปดูได้ใน TikTok นะคะ มีลงทุกช่องทางเลย อีกหนึ่งช่องทางที่ยังไม่ได้สมัครคือ ไอ จี นะ เดี๋ยวจะทำเป็นข้อความเป็นรูป ใครที่ไม่ชอบฟังเสียงฟังคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูรูปได้ เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่ฟังจนจบคลิป อนุโมทนาบุญกับท่านที่สวดมนต์ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับใบเตยด้วยนะคะ ได้ไปทำบุญมาแล้ว ขอให้บุญหนุนนำบุญนำพา ขอให้โชคดีมีสุขทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย